เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีการต่อเติมทั้งข้างบ้านฝั่งซ้าย แล้วก็ข้างบ้านฝั่งขวารวมไปถึงบริเวณหลังบ้านด้วยนะครับ แต่ฝั่งนี้เนี่ยคือเพื่อนบ้านเนี่ยเขายิงมาก่อนแล้ว อันนี้เพื่อนบ้านเขาทำมาก่อนเรา เห็นไหมทำมาก่อนแล้ว ทีนี้ด้วยประโยชน์ที่ว่าเพื่อนบ้านทำมาแล้ว เราก็ไม่ต้องยิงชิดนี่ เพราะว่าระแนงฝั่งนั้นก็พรางตา ฝั่งนี้ก็ยิงโปร่งให้อากาศมันถ่ายเทได้ ซึ่งรางน้ำสเตนเลสเนี่ยเราจะใช้เป็นเกรด 201 กับ 304 นะครับก็คือคุณลูกค้า request เป็น 304 เราก็เพิ่มสเปคให้ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเอเรสแพรกษาหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
เอเรสแพรกษานะครับต้องบอกว่าเคยมาถ่ายตั้งแต่งานฐานรากเลยคุณผู้ชม ตอนนั้นนะครับเราทำการทำฐานรากเนาะก็คือลงเสาเข็มทำ footing นะครับแล้วก็กำลังวางคาน แนวคานของเราเนี่ยยาวมากเลยนะครับแล้วก็วางคานเสร็จแล้วก็จะวางเหล็กพื้นแล้วก็ทำการเทพื้นนะครับทีนี้ก่อนเราจะทำขั้นตอนเหล่านั้นเนี่ยครับหลังนี้พิเศษกว่าหลังอื่นนั่นก็คือ มีการวางระบบท่อน้ำด้วย จะเป็นระบบท่อน้ำทิ้งข้างตัวบ้าน ซึ่งบางโครงการเนี่ยเขาอาจจะวางมาแค่ฝั่งเดียว ยกตัวอย่างเช่น บางโครงการอาจจะวางเฉพาะฝั่งนู้นฝั่งเดียว ท่านเจ้าของบ้านบอกว่าอยากได้ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็อยากระบายน้ำเหมือนกัน เพราะว่ากลัวว่าจะระบายไม่ทัน จะเพิ่มจำนวนจะเพิ่มจุดเราก็ยินดีทำให้นะครับ ก็คือรับครบจบในที่เดียวสำหรับงานต่อเติมบ้านนะก็คือถ้าบ้านหลังนี้อะไรที่อยู่ภายในภายนอกเนี่ยผมทำได้หมดเลยนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ แล้วก็ต่อมาคุณผู้ชมยังมีอีกคลิปหนึ่งผมมาถ่ายเกี่ยวกับระแนงเป็นไม้ระแนง เราแนะนำเลยนะว่าระแนงเนี่ยเป็นขนาดเท่าไหร่ เป็นชนิดไหน แล้วเป็นลักษณะการติดตั้งอย่างไร เดี๋ยวผมจะพามาดูงานระแนงคร่าวๆก่อนที่จะไปดูงานต่อเติมอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีการต่อเติมทั้งข้างบ้านฝั่งซ้าย แล้วก็ข้างบ้านฝั่งขวา รวมไปถึงบริเวณหลังบ้านด้วยนะครับทีนี้เดินเข้ามาตรงนี้ ด้านตรงนี้คุณผู้ชมเป็นพื้นที่ที่เราเนี่ยเดินเข้ามาแล้วจะเป็นสังเกตว่ามันจะเป็นลักษณะคือ private มากๆ ส่วนตัวสุดๆนะครับ หลังบ้านทำระแนงทึบสูงขึ้นไปจากขอบรั้วนะฮะสูงขึ้นไปประมาณอีกเมตรกว่าๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะของการที่จะให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่แบบเฉพาะกิจอ่ะก็คือเพื่อนบ้านมองไม่เห็น เว้นแต่เขามองจากชั้น 2 ลงมานะ แต่ถ้ามองจากชั้นล่างเนี่ย private สุดๆ มองไม่เห็นอย่างแน่นอนนะครับ ยิงทึบแล้วก็ตรงนี้สุดเลย แต่ฝั่งนี้เนี่ยเรายิงทึบไปประมาณ 8 แผ่น แล้วก็ข้างบนอีกประมาณ 6 แผ่น เรายิงโปร่งนะครับอ่ะคลิปนั้นอธิบายอย่างละเอียดเลย อย่าลืมไปติดตามกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูงานอีกฝั่งหนึ่งตามมาครับ พอเดินออกมาหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมจะสังเกตนะว่า งานหน้าบ้านเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยแทบไม่ได้ต่อเติมเลย เพราะว่าโครงการเนี่ยเขามีงานหลังคามาให้แบบนี้เลยนะครับ ก็ mix and match กันได้ แต่ถ้าคุณมีบ้านเหมือนกันแต่โครงการไม่ได้ต่อเติม คุณอยาก mix and match ให้เราช่วยดีไซน์ออกแบบเราก็ยินดีทำให้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อสักครู่เราไปฝั่งซ้าย เดี๋ยววันนี้เราจะไปฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาเดินมาทางนี้ได้เลยครับ ไอ้เมื่อกี้ว่าไงนะ ชุดพี่
เหมือนกับสีเจ้าบ้านเลยครับ
มันคล้ายๆกัน
คล้ายๆ
จริงๆไม่ได้ต้องบอกว่าไม่ได้เตรียมมาเพื่อมาถ่ายที่นี่ทีแรกไม่รู้ด้วยว่าจะได้มาที่นี่นะครับ ก็เป็นความบังเอิญแล้วกันนะเนาะทีนี้เดินมาฝั่งนี้นะครับ เดิมทีถ้าใครจำมันได้นะครับ ตอนที่ผมมารีวิวเนี่ยฝั่งนี้เนี่ย ช่างกำลังรุมกันเลยนะครับ ก็ผูกเหล็กผูกอะไรทำพื้นวางระบบท่อนะครับ รวมไปถึงนี่ระบบท่อนี้ด้วย อันนี้ก็เราก็เป็นคนวางใช่ไหมใช่ไหมครับโฟร์แมน
ใช่ครับผม
ตรงนี้เราเป็นคนวางระบบท่อ สังเกตว่าทำไมท่อมันอยู่สูงจังเลย เพราะว่าระดับของโครงการเนี่ยอ้อมไปที่หลังบ้านฝั่งนู้น ซึ่งเราต้องอิงจากระดับฝั่งนู้นแล้วก็ไล่มาฝั่งนี้ ดังนั้นถ้าฝั่งนี้ต่ำกว่าฝั่งนู้นน้ำจะขังตรงนี้นะครับ แล้วยุงมันก็จะเกิดแล้ว ดังนั้นต้องเอาฝั่งนี้ดึงขึ้นมาให้สูงสุดแล้วก็เดินอ้อมไปเลยนะครับ เพราะว่าโครงการเขาไม่มีวางระบบท่อด้านข้างฝั่งนี้ให้แล้วก็ทำเสริมได้นะครับ นี้ต่อมา ตรงนี้นะครับ ถ้าใครจำมันได้ ตอนนั้นเนี่ยเป็นการวางคานจะมีแนวคานตอยคานอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เราจะทำการผูกเหล็กพื้นแล้วก็ค่อยเทพื้นนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นพื้นไม้ระแนงแบบนี้ เราสามารถเทคานแล้วก็วางเหล็กบนคานก็ได้ แต่ถ้าเทพื้นด้านล่างมันก็จะสะอาดดูสะอาดเอี่ยมดูไม่เลอะเทอะ แบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน แต่เทพื้นงบประมาณก็อาจจะสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ แต่ในอนาคตเทพื้นดีกว่า ถ้าคุณไม่ชอบไม้ระแนงคุณสามารถรื้อไม้ระแนงแล้วเปลี่ยนเป็นปูกระเบื้องได้อีกนะครับ เพราะว่าด้านล่างถ้าเจ้าของบ้านลงเสาเข็มไมโครไพล์นะครับอ๋อขอโทษนะครับ เหยียบทรายขึ้นไป อ๋อเดี๋ยววันเสาร์ส่งงานใช่ไหมอีก2วันอีก2วันส่งงานคุณผู้ชมไม่เป็นไรขออนุญาตเหยียบก่อนขอโทษพี่ช่างด้วยช่วยเช็ดให้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะส่งงานไม่ผ่านทีนี้ต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ไม้ระแนงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นไม้เทียมตรงนี้เนี่ยส่วนมากแล้วจะใช้หน้าสี่หน้าสี่ก็คือเป็นไม้พื้นนะไม้พื้นจะไม่เหมือนไม้อันนี้อันนี้คือหน้า3โอเคเรื่องของหน้าคือความกว้างแต่เรื่องของความหนาก็ต่างกันถ้าเป็นระแนงเนี่ยนะครับจะค่อนข้างบางแต่ถ้าเป็นพื้นเนี่ย จะหนาเลยดังนั้นเนี่ยลักษณะความหนาเนี่ยมันล็อกสเปคอยู่แล้วนะครับไม้ระแนงก็มีความหนาของเขาไม้พื้นก็จะมีความหนาของเขาดังนั้นเวลาไปซื้อคุณต้องบอกว่าเป็นไม้พื้นขนาดหน้าสี่ด้วยนะครับทีนี้ตอนที่ซื้อมาเนี่ยเราซื้อไม้พื้นขนาดหน้าสี่นะครับตัดขอบเนี่ยเวลามาชนกันมันก็จะเป็นร่องเห็นไหมเป็นเส้นเป็นเส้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 นยาวไปเนี่ยนะฮะก็จะเป็นร่อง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 ยาวไปอันนี้คือตัดขอบนะครับมันก็จะมาชนกันเป็นร่องผิวเรียบผิวเนี่ยจะเรียบมากเวลาถอดรองเท้าเดินเนี่ยมันจะไม่สากเท้ามันจะไม่เป็นลวดลายต่างๆมันจะเรียบเลยนะครับสีธรรมชาติสีธรรมชาติคือสีจะเป็นสีซีเมนต์นะคล้ายๆกับสีซีเมนต์แล้วก็เอามาย้อมสีมาทากันใหม่นะครับจนออกมาเป็นแบบนี้เนาะพื้นตรงนี้เนี่ยมีความแข็งแรงมากๆนะเพราะว่าท่านเจ้าของบ้านลงด้วยเสาเข็มไมโครไพล์เนาะถ้าจำไม่ผิด แข็งแรงมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าเราแบบไม่ยวบเลยนะครับ แน่นทุกจุดเลยเนาะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยอยู่ได้หลายปีนะ เพราะสีที่เราใช้ทาเนี่ยเป็นสีแบบค่อนข้างทนนะครับ เกาะดีนะครับ ไม่ค่อยหลุดล่อนเนาะทีนี้ต่อมาพื้นตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นไม้เทียม ซึ่งพื้นไม้เทียมเนี่ยบางท่านถามว่าอ้าวแล้วแบบนี้คุณทำหลังคาด้วย อันนี้เป็นหลังคาใช่ไหม แล้วคุณตั้งเสายังไงนะครับเสาก็ตั้งตรงนี้ เสาก็คือเราจะยึดลงไปที่เราเทพื้นเลยนะครับ เอาเพจเนี่ยยึดลงไปใต้ด่างเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าพื้นที่เราเทตรงนี้เนี่ยน้ำไม่มีขัง เพราะถ้าขังเนี่ยมันก็จะทำให้เหล็กเนี่ยผุนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องดูเรื่องความชื้นเรื่องของน้ำใต้พื้นไม้ของเราด้วยนะครับ เพราะว่าเหล็กเพจเนี่ยไม่ได้ยึดอยู่บนพื้นไม้นะ เราจะทำการเจาะสังเกตว่าเราเจาะหรือเรียกว่าตัดก็ได้ ตัดเนี่ยให้เป็นช่องแล้วก็เอาเหล็กเนี่ยโผล่ขึ้นมาได้นะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นร่องสวยงามเนาะ ตรงนี้ก็เราจะทำการวางเหล็กอยู่บนพื้นซีเมนต์ ดังนั้นเนี่ยงานหลังคาเราจะไม่ได้วางอยู่บนพื้นไม้ จะวางอยู่บนพื้นซีเมนต์ ซึ่งพื้นซีเมนต์ก็จะยืนอยู่บนหัวเสาเข็มนะครับทีนี้ต่อมาตรงนี้เป็นท่อน้ำ ท่อน้ำเนี่ยตรงนี้เป็นท่อระบายน้ำรางน้ำฝนขนาด 3 นิ้ว ซึ่งออกมาจากรางน้ำข้างบน รางน้ำข้างบนเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับ ซึ่งรางน้ำสแตนเลสเนี่ยเราจะใช้เป็นเกรด 201 กับ 304 นะครับก็คือคุณลูกค้า request เป็น 304 เราก็เพิ่มสเปคให้เนาะราคาต่างกันไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เงาๆก็จะเป็น 304 เลยนะครับสแตนเลส อายุการใช้งานก็จะคงทนยาวนานเนาะ ทีนี้ท่อน้ำเมื่อสักครู่ที่บอกไปน้ำจะลงมาจากตรงนี้ใช้เป็นท่อ PVC แล้วก็ทาด้วยสีดำด้านนะครับ ก็สีจะคล้ายๆกับสีเหล็ก การเก็บงานอีกอันของเราคือนี่เลย การตัดเจียโค้งนะครับของแผ่นพื้นไม้เทียมนะครับเจียโค้งสวยงามเห็นไหม การเจียโค้งแบบนี้เนี่ยจะทำให้งานที่ออกมาเนี่ยดูเรียบร้อยดู smooth นะครับ มองไปไกลๆเนี่ยสังเกตไหม มันโค้งมันกลมมันเข้ากัน มันดูไม่สะดุดตา มันดูไม่ขัดหูขัดตานะครับ ทีนี้ต่อมา ท่อระบายน้ำแล้วผมจะพูดเรื่องระแนงโป่งบ้างระแนงโป่งเนี่ยจะต่างจากต้นคลิปเนาะต้นคลิปเนี่ยเรายิงชิดติดกันหมดใช่ไหมฮะแต่ฝั่งนี้เนี่ยคือเพื่อนบ้านเนี่ยเขายิงมาก่อนแล้ว อันนี้เพื่อนบ้านเขาทำมาก่อนเรา เห็นไหมทำมาก่อนแล้ว ทีนี้ด้วยประโยชน์ที่ว่าเพื่อนบ้านทำมาแล้ว เราก็ไม่ต้องยิงชิดนี่เพราะว่าระแนงฝั่งนั้นก็พรางตาฝั่งนี้ก็ยิงโป่งให้อากาศมันถ่ายเทได้เห็นไหมฮะทีนี้ในการดีไซน์เราก็ต้องดูเพื่อนบ้านเป็นหลักด้วยดูข้างบ้านเป็นหลักด้วยนะครับทีนี้ระแนงโป่งเราจะยิงตั้งแต่ขอบรั้วจนถึงชนหลังคาเลยก็คือชนรางน้ำเลยนะครับรางน้ำพูดไปแล้วต่อไปจะเป็นแผ่นหลังคา แผ่นหลังคาเราจะเป็นแผ่นหลังคาไวนิลท้องเรียบ ซึ่งไวนิลท้องเรียบเนี่ยนะครับจะเป็นงานหลังคาที่ ลดอุณหภูมิความร้อนได้มากกว่าเมทัลชีทเนาะต่อให้ใส่ฉนวน PU โฟมเนี่ยผมว่าอันนี้น่าจะกันได้ดีกว่า แต่ความรู้สึกโดยทั่วไปแล้วก็แทบไม่ต่างกัน ถ้าถามว่า PU โฟมกับไวนิลเนี่ยนะครับผมว่ามันแบบมันมากกว่ากันนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าไม่ใส่ฉนวนเลย เช่นเมทัลชีทเพียวๆเลยกับไวนิลเพียวๆเลยเนี่ยไวนิลกินขาดนะครับแล้วก็ไวนิลใส่ฉนวนไม่ได้นะไวนิลแค่นี้ก็กันความร้อนได้เยอะแล้วไม่ต้องไปใส่นะครับทีนี้ต่อมาเจ้าไวนิลท้องเรียบเนี่ยนะครับเราจะมุงตั้งแต่ขอบด้านหน้าเลยจนไปถึงด้านหลังนะครับด้านหลังเราเนี่ยจะเป็นในส่วนของแท้งน้ำซึ่งแท้งน้ำเนี่ยเราจะวางถังเก็บน้ำแล้วก็นี่เลย เป็นปั๊มน้ำนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเซตเดียวกันจะอยู่ในโซนเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ต่อมาด้านหลังของผมตรงนี้จะเป็นในส่วนของโซนซักล้างซึ่งโซนซักล้างตรงนี้เนี่ยรวมไปถึงโซนตากผ้าด้วยเพราะว่าดีไซน์งานหลังคามันเนี่ยคุณผู้ชมดูได้เลยสวยงามไหม มีเม็ดน้ำฝนหยดมีอะไรหยดดูสวยงามมองขึ้นไปเห็นท้องฟ้าดูสะอาดสะอ้านหลังคานี่แบบใหม่กริบเลยนะครับดูสวยงามนะตรงนี้เป็นหลังคาโปร่งแสงสามารถเอาผ้ามาตากตรงนี้ได้เลยและที่สำคัญก็คือตรงนี้เป็นในส่วนของโซนซักล้างโซนซักล้างเนี่ยเราขึ้นขอบบัวขึ้นมารอบแล้วเราก็ drop พื้นลงไปอีกประมาณสัก6เซนโดยประมาณ 5-6 เซนนะครับตรงนี้จะเป็น floor drain สังเกต floor drain ของเราเราตัดขอบกระเบื้องนะครับสังเกตเราตัดทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นเลยเจียให้มัน slope ลง floor drain ตรงๆนะครับน้ำจะลง floor drain ตรงๆดังนั้นงานตรงนี้จะค่อนข้างปราณีตนิดหนึ่งนะครับเราเก็บงานพวกถังแซดบ่อดักไขมันด้วยฝาสแตนเลสสามารถขันน็อต2ตัวเปิดขึ้นมามี O-ring ดักกลิ่นสามารถ service ได้ไม่ต้องเอาเป็นบ่อยกไม่ต้องเอาเป็นฝาดำไม่สวยนะครับแบบนี้ดูดีนะครับอ่ะทีนี้ตรงนี้ จุดนี้เป็นจุดวางเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าเนี่ยนะครับเราจะมีปลั๊กไฟให้จะมีทั้งหมด3ช่องนะมาดูใกล้ๆครับ จะมีลายนะครับแล้วก็จะมี neutral แล้วก็จะมี ground นะก็คือ3ช่องเลยเดินด้วยท่อกลมขาว ตีกิ๊บก้ามปูเก็บงานเรียบร้อยนะครับคุณดูได้เลยนี่ connector นะครับนี่ต่อจากบล็อกต่อจากอะไรกิ๊บก้ามปูเดินท่อร้อยสายใส่โค้งนี่มีท่อย่นด้วย นะครับเราเก็บงานให้ทุกจุดดูแลให้ทุกระบบเลยอ่ะดูแลดีงานไฟก็เรียบร้อยทีนี้ต่อมางานน้ำดีท่อน้ำดีเนี่ยเป็นท่อ PVC นะครับแล้วก็มีขนาดอยู่2อย่างนะครับอันนี้คือท่อน้ำดี4หุ่นอันนี้เป็นท่อน้ำทิ้งท่อน้ำทิ้งเนี่ยเราใช้ประมาณ2นิ้ววางเครื่องซักผ้าตรงนี้เสียบน้ำดีเสียบน้ำทิ้งเสียบปลั๊กใช้งานได้เลย1เครื่องวางเครื่องซักผ้าตรงนี้อีก1เครื่องก็ได้ปลั๊กไฟก็อยู่ไม่ไกลกันมากตรงนี้นะครับก็เครื่องซักผ้า2เครื่องได้สบายๆตรงนี้มีพัดลมด้วยนะครับถ้าร้อนนะครับตอนซักผ้าเปิดพัดลมชิลมองขึ้นไปดูโปร่งไม่อึดอัดด้วยแต่ก็วนมามุมนี้นิดหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะว่าในส่วนของ มอง perspective อีกฝั่งจะเป็นยังไงนะครับพอมองฝั่งนี้มองเข้าไปแล้วเนี่ยมันดูไม่อึดอัดดูโปร่งจริงๆคุณผู้ชมดูได้เลยเห็นไหมมันดูโปร่งโล่งสูงสบายนะครับงานทั้งหมดเนี่ยจะเป็นงานต่อเติมบริเวณหลังบ้านแล้วก็ไปถึงข้างบ้านนะครับห้องครัวของคุณลูกค้าจะอยู่ในบริเวณบ้านนะครับงานประเภทนี้เนี่ยเขาเรียกว่างานโซนซักล้างนะครับงานพื้นไม้เทียมก็จะเป็นงานประเภทแบบทำ terrace พื้นไม้เทียมงานประเภทนี้เรามีผลงานมากกว่า100หลังต้องบอกว่าผลงานทั้งหมดเราเนี่ยทำมามากกว่า 1,000 หลังซึ่งจะอยู่ในช่อง YouTube ส.แสงทองการช่างคุณสามารถย้อนดูคลิปวิดีโอเก่าๆได้เช่นเดียวกันบางคลิปยอดวิวอาจจะไม่สูงแต่ลองกดเข้าไปดูผมว่าคุณได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับลองไปอุดหนุนไปชมกันแต่ถ้าอยากเป็นลูกค้าของเราอยากให้ ส.แสงทองเข้าไปดูแลนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ add ไลน์ด้านล่าง หรือโทรมาที่เบอร์ 088-1044-888 นะครับทุกคลิปนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ขอบพระคุณมากๆคุณลูกค้าที่ให้โอกาสส.แสงทองการช่างได้ทำงานได้ทำผลงานให้มากกว่า 1,000 หลัง มีการรับประกันมีการดูแลคุณลูกค้าจนหมดประกันนะครับบางท่านย้อนกลับมาทำกับเราหลังที่ 1 หลังที่ 2 หลังที่ 3 ก็มีเหมือนกันฝากทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ